สวัสดีครับท่านที่เคารพครับ วันนี้ลายมือปฏิรูปตอนที่สามสิบ โดย อาจารย์พงศ์พีรณัฐได้มาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้ให้ชื่อตอนว่าวาสนาเศรษฐีหมดตัว ฟังชื่อแล้วน่ากลัวเหมือนกันนะครับเป็นเศรษฐีแล้วมาหมดตัว แต่ว่า จะหมดอย่างไรหมดเมื่อไรนั้นในลายมือเขาจะมีเครื่องหมายบ่งบอกเราไว้ครับถ้าเราสามารถที่จะรู้ตัวล่วงหน้า เหตุก็จะเบาบางลงนะครับหาทางป้องกันแก้ไขทุเลาเบาบางลงได้ครับ อาจารย์พงศ์พีรณัฐเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด เก้า สาม สาม นะครับ ไลน์ ไอ ดี เจ็ด แปด ห้า สาม ห้า หก เจ็ด ครับท่านที่ต้องการจะดูลายมือด้วยตนเองให้อาจารย์พงศ์พีรณัฐพยากรณ์ลายมือก็มาที่ อำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับ อยู่ติดกับวัดใหญ่เลยครับสำนักงานของอาจารย์พงศ์พีรณัฐอยู่ติดกับวัดใหญ่ถนนโรงเรียนจากการบุญครับหาง่ายครับมาที่วัดหลวงพ่อพุทธชินราชอำเภอเมืองพิษณุโลกแล้วก็อยู่ติดกับรั้ววัดใหญ่นั่นแหละครับเรียกว่าวัดใหญ่นะครับแล้วก็มากราบไหว้หลวงพ่อพุทธชินราชนะครับขอพรท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ถ้าหากว่าท่านอยู่ไกล ยังไม่มีเวลาว่างที่จะมาดูด้วยตนเองก็ดูทางไลน์ไปก่อนครับ แอดไลน์ ไอ ดี เจ็ด แปด ห้า สาม ห้า หก เจ็ด มาแล้วผมก็จะรับแอดเป็นเพื่อนกันแล้วจะส่งตัวอย่างภาพการถ่ายลายมือที่ชัดเจนไปให้นะครับนี่อาจจะยังไม่ครบทุกภาพแต่ว่าเวลาที่เราเป็นเพื่อนกันแล้วผมก็จะส่งรายละเอียดไปพร้อมทั้งเบอร์บัญชีธนาคารครับ มาดูด้วยตนเอง ค่าดู คนละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ ถ้าดูทางไลน์ ค่าดู คนละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ วันนี้เรามาดูรายละเอียดของ เรื่อง วาสนาเศรษฐีหมดตัวนะครับ อันดับแรกเลยเราก็จะมาดูที่เส้นชีวิตก่อนนะครับ ผมจะวาดดูเส้นชีวิตนะครับเส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจ ครับ โดยปกติแล้วเนี่ย เส้นวาสนา ของคนเนี่ย ขึ้นถ้าขึ้นจากเส้นชีวิตเนี่ยเขาก็จะขึ้นตรงๆแบบนี้นะครับขึ้นไปตรงๆแบบนี้จะไปหยุดตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าชี้ไปที่นิ้วกลาง เรียกว่าเส้นวาสนานะครับ บางเส้นก็จะมาแค่นี้ก็ได้ครับยาวไปถึงเนินเสาก็ได้สั้นๆแค่นี้ก็ได้ ขึ้นจากเส้น ชีวิตจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่า คนที่บอกว่า เป็นเศรษฐีแล้วเมื่อหมดตัวเนี่ย ลีลาของเส้นวาสนาเขาจะโค้งออกครับขึ้นขึ้นบริเวณไหนก็ได้ในเส้นชีวิตเนี่ยนะครับแต่เขาจะโค้งออกโค้งออก แล้วก็ขึ้นไปครับ ทำไมเขาโค้งออกครับเขาเรียกว่าลีลาเขาโค้งเพื่อหลีก เพื่อหลีกที่ราบลำบากครับ บริเวณนี้เป็นที่ราบลำบาก นะครับที่ราบลำบาก คือถ้าเส้นวาสนาขึ้นจากบริเวณนี้ที่เมื่อตอนที่แล้วเคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าตรงนี้ก็คือที่ราบลำบากเส้นวาสนาขึ้นมาจากบริเวณ นี้เรียกว่า ต้องสร้างตัวมาจากตนเอง สร้างมาด้วยความเหนื่อยยากสร้างด้วยความรู้ความสามารถของตนเองผลักดันตนเองขึ้นสู่ความสำเร็จนะครับ อันนี้ เส้นวาสนาเส้นนี้เขาโค้งออกมา เป็นลีลาโค้งให้รู้ว่า หลบที่ราบลำบากนะแต่จริงๆหลบไม่ได้หรอกครับเพราะที่ลำบากลำบากค่อนข้างกว้างตรงนี้แต่เป็นลีลาให้รู้ว่าเนี่ยเขาหลบที่ราบลำบากนะครับ แสดงว่า อะไรแสดงว่าเจ้าของมือนี้เนี่ยเขาจะหาเงินมาได้ อย่างง่ายๆมากมายเลยในช่วงที่เขาสร้างตัวเนี่ยนะครับ แล้วอายุยังไม่มากด้วยนะครับ สร้างตัวได้มากมายเป็นเศรษฐีเลยครับยี่สิบล้านสามสิบล้านแล้วแต่นะครับ แต่ว่าเมื่อโค้งเสร็จแล้วเนี่ยเส้นเขามาหยุดอยู่ บริเวณนี้ ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่บริเวณใต้เส้นสมอง นะครับ บางคนก็จะมาโค้งโค้งอย่างนี้ครับบางคนโค้งอย่างนี้แล้วก็มาหยุด อย่างนี้นะครับ โค้งที่ใต้เส้นสมอง ลักษณะนี้เมื่อได้เงินเป็นเศรษฐีมากมายแล้ว มันมาหยุดอยู่ตรงนี้ก็คือหยุดเพราะ เงินหมดครับ หมดเพราะอะไร ตรงนี้เป็นเกาะนะครับถ้าตรงนี้เป็นเกาะหรือเส้นนี้เป็นเกาะอย่างนี้ครับแสดงว่าเมื่อเจ้าของมือนี้ได้เงินมาแล้ว มากมายเป็นเศรษฐีเอาไปลงทุนต่อในธุรกิจประเภทอื่นครับ เมื่อหมดโปรเจกต์นี้แล้วก็เอาไปลงทุนต่อก็อยากจะรวยมากขึ้นนั่นแหละครับตามภาษาของปุถุชนคนธรรมดาทั่วไปอย่างเราๆท่านๆมีหนึ่งก็อยากได้สองมีสองก็อยากได้สาม เมื่อ เอาไปลงทุนปุ๊บปรากฏว่าผิดพลาดครับธุรกิจที่เอาไปลงนั้นเสียหายหมดตัวจะหมดตัวอายุเท่าไหร่ก็ต้องวัดครับ หมดตัวอายุเท่าไหร่ต้องวัดมาวัดด้วยมือมือจริงนะครับ เราจะรู้เลยว่า เมื่อเราไปลงทุนธุรกิจตรงนี้มันไปไม่ได้แล้วนะ มันจะมาหมดตัวเอาตรงอายุตรงนี้แล้วนะครับนี่เป็นเครื่องเตือนใจคราวนี้มาดูที่มือ จริงนะครับ มือจริงมาดูมือแรกก่อนครับ มือแรกนี่เส้นนี่เส้นชีวิตนะครับเส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจ เห็นไหมฮะ นี่คือลีลาของเส้นวาสนาเขาโค้งออกมาหน่อยนึงครับแล้วเขาขึ้นไปนี่ครับขึ้นไปแล้วก็ไปจอดอยู่ตรงนี้เองครับเนี่ย จอดอยู่ใต้เส้นสมองนี่แล้วก็ มีเกาะอยู่ตรงนี้ครับ มีเกาะเห็นไหมฮะมีเกาะตรงนี้นี่เรียกว่าได้เงินมามากมาย จากธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งแล้วเอาไปลงทุนอีกธุรกิจหนึ่งแล้วมาหมดตัวเอาตรงเนี้ยครับ กลายเป็นไปยากจนเหมือนเดิมหรือว่าไปเสมอตัวตั้งแต่เริ่มต้นนะครับมาดูอีกมือหนึ่งครับ อีกมือหนึ่ง อีกมือหนึ่งนี่เส้นชีวิตนะครับนี่เส้นชีวิต นี่เส้นสมอง นี่เส้นใจ ครับ แล้วเส้นชีวิตเขาต่อมาตรงนี้ครับ ดูลีลาของเส้นวาสนานะครับเขาจะโค้งออกนิดนึงแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็มาจอดตรงนี้ครับนี่คือลีลา หลบที่ยากลำบากไม่ได้หรอกครับแต่ว่า ลักษณะลีลาเขาบอกให้รู้ว่านี่เขาออกจากที่ราบลำบากมาแล้วนะคือสร้างตัวได้สำเร็จในช่วงแรกแล้วมาจอดตรงนี้ครับ ตรงนี้คืออายุเท่าไหร่ต้องวัดด้วยมือจริงนะครับ แต่ว่าเจ้าของมือนี้ไม่ยอมแพ้ครับเรามาดูที่เส้นวาสนาที่ต่อขึ้นไปถึงมาหมดตัวตรงนี้เขาก็ยังมีเส้นวาสนาเสริมขึ้นมาเส้นวาสนาขึ้นใหม่ขึ้นมา เป็นธรรมชาติของคนครับ ที่ เมื่อหมดตัวแล้วก็ต้องสร้างตัวครับไม่ยอมอดตายครับเขาต้องสร้างตัวแล้วสร้างได้หรือไม่ได้ก็ต้องมาดูเส้นวาสนาที่ต่อขึ้นมาจากอายุที่หมดตัวนั่นแหละครับ ก็จะสร้างได้หรือไม่ได้ก็จะไปแสดงเอาตรงนั้นนะครับ วันนี้เราก็ได้คุยรายละเอียด ในเรื่องของเศรษฐี หมดตัวนะครับหรือวาสนาเศรษฐีหมดตัว ก็หวังว่าจะได้เป็น ความรู้เบื้องต้นให้กับท่านที่เคารพที่ติดตามรายการลายมือปฏิรูปนะครับก็ขอให้พวกเราดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวังรอบคอบแล้วก็เจริญรุ่งเรืองทุกคนครับสวัสดีครับ